รถสวยใสทรงสปอร์ต ยอดนิยมกับ Chevrolet Sonic 1.4 ltz ปี 2013 ครับ ไมล์130,000 กว่ากิโล ตัดสดนะครับผมเท่านั้นเอง 149,000 บาท ไม่บวกแวตครับ ราคางามๆ ได้รถสวยๆ ตัวท็อปสุดครับ หายากนะครับผม ใครสนใจตัวนี้ตัวเดียวกันกับโฉมที่เล่นในหนังเรื่อง Transformer ครับ น่าสนใจได้สีขาวด้วย แม็กหล่อๆครับ 5 ประตู เก็บสัมภาระได้มากมายทีเดียว ขับคล่องตัวมุดซ้ายมุดขวาขับดีมากๆครับ ดูมีสไตล์นะครับ ภายในออกแบบมาได้ดีมากเบาะหนัง ล้นๆเกียร์ออโต้ครับ ตัว LTZ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดครับ ตอนเป็นป้ายแดงในยุคนั้นก็ราคาประมาณสัก 700,000 ต้นนะเพื่อนๆ วันนี้จัดในราคา 149,000 บาท รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ เป็นศูนย์รวมรถที่ต้องบอกว่ารถตรงปก ออกรถง่าย จัดส่งแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ จองผ่านร้านเพียง 3,000 บาท อยู่ไกลจองมาก่อน อยู่ใกล้นัดหมายดูรถครับ ไม่ผิดหวังครับ 0885845375 ใครมองหาโซนิกสวยงามลงตัวครับคันนี้